ก่อนที่จะรับชมคลิปกรุณาถอดรองเท้าด้วยนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเราด้วยนะครับ กราบขอบพระคุณไปทางด้านผู้สนับสนุนด้วยละกันครับ ที่ร่วมเดินทางไปกับช่องลีทองจี Channel ของเราด้วยละกันครับ
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยละกันครับผมคลิปนี้ก็อยู่กันที่ ร้านอาทรอิเล็กทรอนิกส์นะครับผม สินค้า ปลายฝนต้นหนาวครับช่วง จะถึงปีใหม่กันแล้วนะครับวันนี้ก็ ประจำวันที่สิบเจ็ดนะครับผม ปีหกเจ็ดนะครับเดือนพฤศจิกาเดี๋ยวพามาชมสินค้า power แล้วก็จะมีอุปกรณ์ตัวอื่นตัวไหนเข้ากันบ้าง เดี๋ยวอาจารย์หมูพาโซโล่เลย
ครับผม
สวัสดีด้วยครับผมอาจารย์
เปิดหัวทีวีสิบสาม สองหมื่น ห้าสองหมื่นสองพันห้าร้อย
เช็คยังตัวนี้
เช็คแล้วครับ ใช้งานปกติ
ใช้งานปกติเลยเนาะ
ลองดู ครับ
ไม่จีไม่ฮัมเลย
ไม่มีอะไรเลย
สองสองห้า
ครับผม
จัดไปนี่นี่นี่ แวบแวบนะครับ
แล้วก็มี อันนี้เคส Audio ครับ
อืม โอ้ของ
สามพันตัวนี้เป็น Mark สี่รุ่นใหม่
โอ้
ครับเจ็ดพันห้า
อันนี้น่าสวยเลยนะ
สวยตัวใหม่สภาพสวยมากเลย
อืม
ครับ แล้วก็มีรุ่นหกพัน
ครับ
ครับหกพันก็อยู่เก้าพันแปด
เก้าพันแปดร้อยบาท
ครับผม
โอ้โห สวยเลยนะนี่
เคส Audio
ใคร เอฟ ซี เคเอส
นี่เออนี่นี่ก็โอเคนะ
อะไร
ตัวนี้จะเป็น
ทาบเลยบ่
คาร์ฟสี่ channel
โอ้ตัว ตัวหมื่นบ่
หมื่นสี่
อืมเอามา เกะกองเลย
มาพร้อมกล่องครับ ตัวนี้
คิวหมื่นสี่
ครับผม
สภาพเจียมเลยนะ
สามหมื่นแปดพันเก้า
สามหมื่นแปดพันเก้า
ครับผม
มือหนึ่งเราก็มีจัดจำหน่ายนะ
ครับอันนี้เป็นมือสองสภาพมือหนึ่ง มาพร้อมกล่องมาทั้งพร้อมพร้อมคู่มือ
มือ อืม
ครับ
ถ้ามือหนึ่งมันเท่าไหร่อาจารย์หมู
สี่หมื่นต้นๆประมาณนี้
ก็ประหยัดหลายตังค์อ่ะแต่ตัวนี้เดิมนะเนาะ
ครับ เดิมครับเดิม
นะอาจารย์หมูอยู่ฝั่งนี้มีตัวไหนไหม
ครับผมแล้วก็มีห้าพัน
เออ
อ่าตอนนี้รุ่นสองคิวธรรมดา สองหมื่นห้าพันห้าครับ
อันนี้สวยนะ
สภาพก็โอเคครับผม
อืมเนี่ยนี่อีกแท่นหนึ่ง
ครับราคาเดียวกันเลือกได้ครับ
อันนี้ก็ นี่วอเทคก็มีนะ แท่นละประมาณ เก้าพันห้าร้อย ครับผม อ่า
แล้วก็มีคิวยี่สิบหกก็ยังเหลือครับสองหมื่น
อืม
สองพันแปดร้อย
โอ้โนอันนี้หากันเยอะเลย
ครับเอเทคครับผมไฟเขียว
อืม
ครับผมห้าพันเก้ารวมส่ง
รวมส่งด้วย
ครับผม
โอ้เข้ามาสองแท่น
มีสองแท่งครับ
สิบธรรมดา
สิบธรรมดาแปดพันห้าครับ มีทั้งหมดก็ประมาณแปด
เอาวกสิบเท่านี้
วกสิบเก้าพันห้า
อันนี้ขับอะไรอ่ะส่วนมาก
ก็ มันก็พันวัตต์อะครับก็วัตต์พอกันกับตัวนี้แหละ
โอ้สิบแปดเลยเด
เบียดเบียดได้
เออ
ก็สิบ X ก็อยู่ เก้าพันห้า
ส่วนเจ็ด
เจ็ดเจ็ดพันสาม
อ๋อถ้าถ้า X นี่จะอยู่ที่ เก้าพันห้าร้อย
ครับ
ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นสิบธรรมดา
อืม
นี่เอ่ะอะตอม
อะตอมครับผม อะตอมสามสองสองเครื่องเครื่องละหนึ่งหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยครับ
อืม
แล้วก็มี ไอ หกพันครับตอนนี้ก็มีอยู่สี่เครื่อง สองหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยบาท
นี่หาเยอะ
อ่า
แต่ตัวนี้เป็นตัวสองฟิวนะ
ตัวฟิวรุ่นฟิว
อืม
อ่าสองหมื่นเก้า
สนามแข่งเลย
แท้ของแท้มีทุกวัน
แต่โปรไม่มีเลย
โปรขายหมดแล้วครับแต่ไม่มีเข้ามา
เอออ่ะเอสกันหน่อยซีมีเข้ามาไหม
แล้วก็ มี C อ่า S S พันสอง
อืม
หกพันเก้า พันสอง
นี่
มีเก้าร้อยผมเก้าร้อยอยู่ห้าพันห้า
เก้าร้อย เนี่ยอันนี้น่าสวยจังนะ
นี่ของใหม่เคลียร์สต็อกคือใช่ครับอยู่หกพันแปดนะ
อ๋อ หกพันแปดร้อยบาท
ตัวนี้ ครับคาร์ทีดี
อืมเอานี่โอ้อันนี้ใหม่มากเลยนี่
ครับผมเจ็ดพันแปด
อืม
เอ็กซ์ แอล ค่ะ เอ็กซ์ แอลพันแปด
วันนี้ใหม่กริบเลย
ครับ
ซีสองพันสองเริ่มมีแล้วนะพี่น้องนี่ฮะ
ครับผม
ได้เท่าไหร่ช่วงนี้
แปดพันเจ็ดร้อยบาท
แปดพันเจ็ด
ครับผม
อืมเนาะ ส่วนด้านหลังก็เหลือเยอะนะนี่ แลกตีเทิร์นได้เด้อพี่น้องนะครับมาดูกันชมกันได้นี่ นะครับตัวอื่นก็ สอบถามกันเข้ามาอยากได้รุ่นไหนนะครับจานหมูมีอะไรอีกไหม
มีดิจิตอลไหมมิกดิจิตอลครับดิจิตอล
เอามา
ครับ
ว่ากันไป
มี เอ็กซ์ อาร์ สิบหก
อืมมาโซโล่เลย
ปีหกสี่ หมื่นหกพันห้า
สวยเลยนะ
เครื่องปีหกสี่ครับ
นี่สิบแปดไหม
สิบแปดสองหมื่นสาม
สิบแปดนี่ให้เราเตอร์ไหม
ไม่ไม่ไม่ครับ
อันนี้เกี่ยวใช่ไหม
<laughs> เราเตอร์เราเตอร์เราเตอร์ห้าร้อยบาท
อืม
ครับ
อันนี้อันนี้เป็นสิบแปดนะ
ครับผม
ตัวไหนอีกเอ้า
แล้วก็มีเป็น พี สอง เก้าพันแปด โบ๊ทหมื่นห้าร้อยครับ
ครับ
ตัวนี้มานี่ ตัวนี้เก้าพันห้า
ครับ
แล้วก็ Entech ตัวละพันห้าเอ่อ Megatech
อืมอันนี้ไฮนะครับแต่นี่ซับวูเฟอร์มีนะ
นี่ครับ
โอ้แต่ใหม่มาก อันนี้ได้ตัวละพันห้าเนาะ
แล้วก็ ครับผมแล้วก็ ดี บี Mark มือสองที่หกพันห้า
โอ้
ดีบี Mark
มือหนึ่งเท่าไหร่อ่ะ
มือหนึ่งก็แปดพันห้าตัวนี้
โอ้ประหยัดตั้งสองพัน
ตัวนี้ห้าพันแปด
แอดลี่ ใช้งานได้ไหม
ใช้งานปกติครับ
โอ้เสียงดีนะ
นี่
สี่หกแปดเลยนะนี่
ครับ สี่หกแปดครับ
อืมอ๋อนี่ไดเวอเรกหาเยอะนี่สองหกศูนย์น่ะ
อ่าตัวนี้อยู่ เอ่อห้าพันเก้า
เกรดดีเลยนะนี่
ครับผม
อืม
ของดี
แล้วตัวไหนอีกเหรอนู่น
อ่าตัวนี้ตัวใหญ่เลย ดีวี
เออ
เอ็กซ์ เวนูสามหกศูนย์ หมื่นห้าพันเก้าครับนี่ตัวใหญ่ของใหม่แรงมาก
อืม อันนี้เป็นรุ่นใหญ่นะ
ตัวใหญ่ แล้วก็มี
เออเอา
พี เอ สองก็เป็นตัวนี้อยู่นี่อยู่สี่พันแปด
อันนี้เป็นของ
ของหนึ่งหนึ่งซาวโป
หนึ่งสาวโปรนะครับตัวนี้เขาทำโปรแกรมมาแล้วนะครับมีอะไรอยู่ตรงไหนอีกไหม เหล็กไหมหนูไปดูเหล็กข้างหน้าหน่อยนึงไหม
ครับผมแหลกสองตัว
ตู้มีไหมคลิปนี้มีหลงมาทางนี้บ้างไหมตู้
ตู้มีหลังว่าสิบสองใบ
อ่าเดี๋ยวไปดูหนูผมเห็นโครเอเชียนด้วยหนูตรงนู้นอ่ะ
ตู้ครับ
เออเอาเหล็กพลาสติกข้างบน
อ่ะตัวนี้ครับ ภาพโอเคเลย
เออ
อยู่สองพัน
อันนี้น่าจะประมาณ
แปดยู
แปดยูนะครับ
ลึกเก้า
ขวดนี้ใหม่มากเลย
ครับอันนี้หกยูราคาเดียวกันหกยูอันนี้หกยูสิบสองนิ้ว
ครับ
นี่จะลึกกว่า
อืม
ครับ ตัวนี้ สองพัน สองพันสาม
สองพันสามสามยูอ้วนนี้ลึก
ใส่ห้าพันพัน สามยูลึกยี่สิบสี่
ใส่วอเทคเลยนะ
ใส่วอเทคห้าพันได้
อืม
ตัวนี้
ถังขาวยังไง ราคา
สี่ร้อยห้าสิบครับ
มือหนึ่งนะ
มือหนึ่งครับ
นี่ถังขาวไม่มีมือสองนะครับ
ไม่มีมือสองครับมีจัดจำหน่ายครับมือหนึ่ง
อืมเอา
สี่ร้อยห้าสิบบาท
ลองถามหน่อย
ครับผม
เนี่ยปากขาวๆทำอะไรอยู่
อ่า ตัวนี้ลูกค้าบอกลูกค้าว่าครับเขาจ่ายเงินไปแล้วแหละครับ
อู้ อันนี้มือหนึ่ง
มือหนึ่งครับ
อ๋อ
เฉพาะครับผมเฉพาะตัวเปล่าก็อยู่สาม
ตูด
สามพันห้า
เฉพาะปากนะ
ครับผม
เออ
รวมตูดด้วยก็อยู่ประมาณหกหกพันเจ็ดประมาณนี้ครับ
แต่ตูดนี่เลือกได้ใช่ไหม
ตูดเลือกได้ครับแต่ตัวนี้ลูกค้า
อ๋อ
ของพระอาจารย์ของของพระอาจารย์ใช้ตัวใหญ่เลย เอส เอ
แต่ปากนี่จะอยู่ที่เท่าไหร่นะ
ตัวเดียวนี่รู้เรื่องเลย แต่เฉพาะปากสามไอ้สามพันห้าครับ
อันนี้จะเป็นแบบอ่าไอตัวที่เป็นเหล็กนะไม่ใช่พลาสติกเด้อพี่น้อง
ครับ เป็นเหล็ก
สองคอ
ครับของคอ
โอ้โห
คอแข็งแรงมาก
อ่ะอยากได้มือหนึ่งก็จัดให้ได้ นู่นเปิดอยู่อ่ะมีใครเล่นไหม
อ่าตัวนี้ตู้มอนิเตอร์ครับ
เออแหลม
ใบละสองพันหนึ่งร้อยบาท
แหลมในตัวป่ะ
แหลมมีตัวครับ รถแห่อะไรชอบใช้รถแห่พื้นที่สำหรับพื้นที่เล็กๆ
อืม เนี่ยครับสวยงามใบเท่าไหร่นะ
สองพันหนึ่งร้อยบาท
สองพันหนึ่งร้อยบาท
พร้อมดังเลย
เออดอกพอมีให้เลือกครับผม แล้วก็เหล็กมือหนึ่งเยอะเลยไปปิดท้ายไปดูอะไรดี
ตู้ ตู้ไหม
เครื่องปั่นเข้ามาไหมช่วงนี้
เครื่องปั่นเครื่องปั่นยังเลยเราจะเดิมครับ
ไม่มีเลย โอ้เครื่องปั่นหาเยอะนะนี่นี่นี่นอนอยู่เนี่ยเอาเหล็กก่อน
อันนี้ อันนี้ตัว จะไปใช้งาน อันนี้ใส่ไว้ใช้งาน
อ๋อ นี่ แหลมมีให้เลือกนะครับนี่เยอะเลยโทรมา ชอบรุ่นไหน ไปไปดูตู้ป่ะ
ครับ
เออมาพี่น้องชื่นชอบก็โทรมานะครับบรรยากาศเป็นกันเอง จัดชุดให้นะครับ
ดอกอยู่หลังบ้านกับสาย
อืม เดี๋ยวจะพามาดูดังบ้านมีด้วยนะครับนี่ เวทงเวทีทรัสเต็มไปหมดเลยครับพี่น้องมาชมมาดูกันเอา นะครับเลขรีเทิร์น มาที่นี่จบเลยครับผมจะ
เดี๋ยวมาดูดอกกันก่อนครับ
มีดอกด้วยเปล่า
มีครับดอก
เออเอามาอันนี้หลังบ้านนะครับ อืมโอ้นี่สาย เยอะเลยนี่
อันนี้ครับผม
ตัวนี้เป็น
นี่ พี อาร์ สี่สิบมิล ภาพกระดาษสีม่วงสภาพอย่างนี้เลยสวย
อืม โอ้โห
สองพันเจ็ดร้อย บาทเหมือนเดิม
สองพันเจ็ด
ครับผม
สภาพนี้เอี่ยมๆเลยนะ
ตัวนี้
นี่ครับ
ตัวนี้ บีที
อู้รอบนี้มีแต่สวยๆเลย
บีทีพันห้าร้อย
บีที
บาท
อืม
สองพันแปด
สองพันแปดร้อยบาท
ครับผมแล้วก็ละห่ำพันหกร้อยบาท
ครับ เออ
สองพันแปด
สองพันแปดเหมือนกัน
ครับผม
มาเลือกเอา เนี่ยครับผม
ไป หลัก
ไฟหลักก็มีนะ
อืมไปหลักมือสองสภาพสวย
อืม โน่นนะ power อะไร เอาวอทิกด้วยนี่
ครับอันนี้เอาลงมาเมื่อวาน
อืม
ก็เลยยังไม่เก็บเข้าไปข้างใน
อันนี้สอบถามมาได้นะ
ครับ
ทราบราคาอย่างวอทิกตัวนี้
เอาตัวนี้น่าจะเป็นของลูกค้าเขาฝากมาเคลมซ่อม ให้ช่างจับดูให้อีกที
อ๋อ ตู้โชคชาลี
มีตู้โชคโชคชารี
อ
แรงปั๊มอ่ะ
ืม แต่ รู้สึกว่าขอบเหล็กจะแปลกๆนะ
ขอบเหล็กลูกค้าใส่เอาเองครับ
อืม นะครับ คือปกติโชคชาลี ก็จะมีรุ่นขอบเหล็กกับไม่มีขอบเหล็ก
ครับ
เขาก็จะใส่เป็นมุมพลาสติกมาแต่ลูกค้า ตัดเหล็กใส่แบบ
อืม
อ๋อ ชนเอาเลย
อืมพอ
นี่เด้อ จะเป็นแบบนี้
ครับผมเอาออกได้หรือใครก็ชอบก็ใช้งานได้ครับ
อืม อืม
ครับผมตัวนี้
ก็แข็งแรงนะ
แข็งแรงครับ
โอ้ตู้สภาพแบบ ใหม่ๆเลยอะ
ครับตกแต่งปั๊ม
ตัวนี้จะเป็นออเดอร์เก้าของแกนะ
ออเดอร์
ใช่ไหม
ใช่ออเดอร์เก้า
เออแต่แกงปั๊มด้วยนี่ เอา
ใบละสองพันสาม
ใบละสองพันสาม
ครับผม
สภาพเหมือนได้มือหนึ่งเลยนะ นี่ครับ โอ้นี่
มีสิบสองใบ
ได้มาสิบสองใบ
ใช่ครับ
เอาหมดนี่มีราคาพิเศษให้แน่นอน
ครับผม
นะครับ แต่ตู้นี่ โอ้จานหมูใหม่มากเลยอ่ะ เนาะเพิ่งจะสั่งมาใหม่ๆเลยเนี่ย
สวย ครับผมว่า พอดีลูกค้าจำเป็นใช้เงิน
อืม เอออ๋อ
ครับ
ก็ มาดูมาชมกันได้นะครับผม พี่น้องท่านใดที่สนใจนะครับอยากได้อะไร
แล้วก็มีตัวนี้ พร้อมดอก
อ๋อ
ใบละสามพันห้าดอกเป็น หกร้อย หกร้อยบี คันนี้หกร้อยบี
อืม
ตัวโครงหล่อตัวโครงบีเอ็มอ่ะ
ตัว
แล้วก็ network แล้วก็แหลมจรวด
ของ พี ออ ดี โอ หรือของคันนี้
ของคันนี้ ตัวหกร้อยบีอ่ะ
อ๋อ ใบละ
สามพันห้า
พร้อมดัง
ครับผมใหม่สภาพสวย
นี่มีเยอะเลย เออ เอาเลือกเอา ทรัสก็มี
ครับ
เวทีนั่งร้านมีพอให้เลือกนะครับ
ใช่
เอานั่งร้านมีเจ้าของอย่างฝั่งนู้น
ไปดู นั่งร้าน
ไม่ไม่เวทีนู่นนะ
อ๋อเวทียังครับยัง
เออ มาเลือกเอามาประกอบเอาเนี่ยครับเพราะว่า
ครับมาประกอบมาคุยราคาเอา
ใครที่จะขายแลกตีเทิร์นเข้ามาได้เลยนะพี่น้องนะครับ รับเลขเหมือนกัน
ตัวนี้เด้อหลอดละสามสิบบาท
โลละสามสิบ
อืม
เอามาเอานี่ ให้ปักด้วยนะ
เอาไปหมดเลย
ไปทั้งนี้เลยนะ
ครับ
เออ เอา ขอบคุณด้วยแล้วกันครับผมไปจานหมู
ครับผม
เจอกันคลิปหน้าแล้วกันไปแล้วครับผม
ครับผมสวัสดีครับ